ขอบคุณมากนะครับ ครับผมขอบคุณมากนะครับผม โอ้ขอบคุณหลายๆครับผม ปาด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 โถโถโถ เดี๋ยวผมขอฟัง พวงมาลัยกับคุณ ขอบคุณมากนะครับ ผมรู้สึกเริ่มจะร้อนร้อนแล้ว เพลงต่อไปนะครับ จะมีน้องสาวสุดสวยนะครับผมมาร้องคู่กับผมนะครับผม ถ้าใครอยากรู้ว่าเป็นใครนะครับขอเสียงดังๆหน่อยครับ โอเคดังไม่พอดังอีกได้ไหม อืมแล้วอยู่จุ๊บๆ เอาละครับผม โอเค
ใคร อาจจะไม่เข้าใจ ว่าความสัมพันธ์ของเรานั้นเป็นอย่างไร ว่าใคร อาจจะเข้าใจ ผิดและคงคิดไปเข้าใจตามอย่างที่เห็น คง มีเพียงเราสองคน ท่ามกลางหมู่ดาวมากมายที่รู้กันในใจ มันจะเป็นด้วยเรื่องที่ต้องอยู่ในกฎเกณฑ์ที่ใครบางคนกำหนดว่ารักเป็นอย่างไร ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน ไม่อาจหาคำคำไหนมาเพื่ออธิบาย ไม่ต้องรักเหมือนคนรักก็สุดหัวใจ เพียงแค่เราเข้าใจ เหนือคำอื่นใดในโลกนี้
เรา อาจจะแยกกัน อยู่ ไม่นอนด้วยกันทุกคืนทุกวันอย่างคู่ใคร แต่อย่างน้อยเพียงเธอ ที่เข้าใจ และคงไม่มีเข้าใจผู้ใดความรักนี้
คงมีเพียงเราสองคน ท่ามกลางหมู่ดาวมากมาย ที่รู้กันในใจ มันจะเป็นด้วยหรือที่ต้องอยู่ในกฎเกณฑ์ที่ใครบางคนกำหนดว่ารักเป็นอย่างไร ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน ไม่อาจหาคำคำไหนมาเพื่ออธิบาย ไม่ต้องรักเป็นคนรักก็สุดหัวใจ เพียงแค่เราเข้าใจ เหนือคำอื่นใดในโลกนี้ ไม่ต้องกลัวว่าเราคบกันแบบไหน ไม่ต้องหาคำคำไหนมาเพื่ออธิบาย ไม่ต้องรักเหมือนคนรักก็สุดหัวใจ เพียงแค่เราเข้าใจ คำอื่นใดในโลก
ขอเสียงดังให้กับเต๋าและแอนด้วยครับ
ขอบคุณนะครับผม
อ่าช่วงนี้รับของก่อนนะจ๊ะ เออ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันหน่อยนะครับ เพราะไหมครับ เพราะโอ้เพราะแบบเพราะเบามากอะ
ใช่ไหม
เอาละทีมงานเดี๋ยวเอา เออนะเก็บของนิดนึงเดี๋ยวพูดคุยกันหน่อยนะ มาเจอกันแล้วเหนื่อยไหมลูก เอา
ไม่เหนื่อยเลยค่ะไม่เหนื่อย
กระดาษเช็ดหน้าหน่อยนะหนูดูแลหนูว่าดูแลตัวเองได้แต่คนนี้ไม่
ไม่เหนื่อย
ขอบคุณมากครับผม